ก็สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์นะครับของ วันที่ สิบห้า เมษายนนะครับ ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ ก็ยังมีคนเล่นน้ำ กันอย่าง เยอะเลยครับในจังหวัดพิจิตรของผมนะครับ เมื่อเช้าก็ได้มีโอกาสไปเดินตลาด พระบขสมานะครับ ก็ส่วนใหญ่แผงพี่ๆน้องๆนะครับ ก็จะปิดกันนะครับ น่าจะ หยุดพักผ่อนนะครับ ไปเที่ยวไปเล่นสงกรานต์อยู่หรืออยู่บ้านกันนี่แหละครับ ก็ได้มาไม่เยอะนะครับ วันนี้ก็ได้ของฝากจากพิจิตรมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็มาดูที่องค์แรกนะครับ นี่ไม่ใช่สายพิจิตรนะ เป็น หลวงพ่อเดิมนะครับ วัดอันนี้จะเป็นพิมพ์วัดหนองหลวงนะครับเนี่ย พอดีเมื่อเช้าก็ เดินไปไม่กี่แผงนะได้มาจากแผงชาวบ้านอย่างนั้นเลยเนี่ย ชาวบ้านเขาก็บอกไป เลี่ยมมานะครับ เลี่ยม ผมก็ไม่รู้ว่าแบบนี้เขาเรียกเลี่ยมอะไรนะครับเนี่ย ไม่รู้ข้างล่างมีจานหรือเปล่านะ ผมก็ยังไม่ได้ ส่องดูเหมือนกัน ข้างล่างไม่มีนะ น่าจะไม่มีนะครับ เป็นหล่อ หล่อโบราณนะครับ ข้างล่างน่าจะไม่มีจาน นะครับ หลวงพ่อเดิม นะครับ พี่พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ หรืออ่าอยากจะสนับสนุนนะครับ ก็สามารถแอดไลน์โทรมาสอบถามได้นะครับ ในถ้าชื่นชอบอยากจะเช่าบูชาในพระเครื่องของผมนะครับ นี่นี่ก็เป็น เขาเรียกว่าเนื้อนะขันลงหินหรือว่าอะไรเขาผสม กันนะฮะ ก็ คลาสสิกนะครับ สวยโบราณ นะครับ มีเป็นเส้นสังวาลนะ เป็นพิมพ์แบบเส้นสังวาล น้ำหนักก็ใช้ได้นะครับ มีน้ำหนัก จริงได้มาก็ชอบนะช่วงหลังมาก็จะเจอเนื้อประมาณนี้บ่อยนะครับ นี่นี่ก็เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ นานๆจะได้มีแบบหล่อเก่าแบบนี้มาเป็นพิมพ์ขี้ตาแบบอ้วนๆล่ำๆแบบนี้นะครับ นานๆจะผมจะได้เอามาลงนะครับ เนื้อหา เขาเรียกว่าผิวอะไรนะมะขามเป็นแบบ สีมะขามเปียกหรืออะไรอะผมก็ไม่เป็นเหมือนกันนะครับ จริงวันนี้ก็ได้มาเยอะหลากหลายนะหลวงพ่อสุขอะพวกระฆังหลังค้อนอะไรพวกนี้เนี่ยได้มา ได้หลุดมาทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยนี่ก็รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นะครับไม่รู้ว่าแบบนี้เขาเรียกเป็นพิมพ์อะไรนะครับ แต่งพิมพ์ชาวบ้านหรือว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ก็ ท่านใดที่แบบว่างๆนะครับ อยากจะ อุดหนุนนะครับพระเครื่องผมก็อุดหนุนได้นะครับ มี ทั้งสวยและไม่สวยนะครับ ก็ถ้าชอบองค์ไหนก็ ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับ เป็นเนื้อสำริด นะครับ โอ้เก่าเลยนะครับ เลี่ยม ไม่มีจานนะครับ ใช้ไฟดวงเดียวนะสะท้อน <laughs> พี่พี เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบนะทักมาได้นะครับเปิดไว้ไม่แพงแต่ละองค์นะครับ ระฆังหลังค้อนเนื้อตะกั่วนะครับ โอ้โห ถ้าเจอก็อดใจไม่ไหวนะมีจานด้วย นะครับ จริงๆผมรู้อยู่แล้วว่ามีพี่พี เอฟ ซี นะครับระฆังหลังค้อนเยอะนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ทักเข้ามาได้นะครับ นี่นี่ก็เป็นเนื้อตะกั่ว นะครับ เป็นหลวงปู่ศุขนะครับ มีจานเหมือนกันนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับเนื้อนี่โอ้โหธรรมชาตินะเก่าแบบกุเลยนะครับ เหมือนในกล้องจะไม่ชัดนะครับแต่เก่านะครับเก่าจริง นี่ต่อมาก็เป็นอยู่ในเลี่ยมนะครับอันนี้เป็นเนื้อที่ผมไม่คุ้นนะอันนี้ก็เพิ่งซื้อมา ครั้งแรกเลยนะครับเพิ่งได้มาเป็นครั้งแรก ไม่คุ้นเลยนะครับเนื้อแบบนี้ ก็ลองเสี่ยงๆมานะเผื่อ อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าของแปลกได้หรือเปล่านะแต่ข้างหลังมีจานด้วยนะ เขาเรียกอะไรนะอันนี้ไม่รู้ว่านาคหรือว่าอะไรนะครับเนี่ยสีส้มๆทองๆนะครับ ไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าเห็นในความ ไม่เคยซื้อเนื้อนี้นะครับไม่เคยซื้อเนื้อประมาณนี้ ต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตา ผมไม่รู้เขาถัก ฐานไว้ทำไมนะครับ ทำเป็นเครื่องรางอะไรหรือเปล่าไม่รู้ผมก็ อย่างที่บอกเป็นมือใหม่นะครับตามช่องเลยนะครับก็ไม่รู้เขาทำ ทำแบบนี้ไว้เพื่ออะไรนะครับก็ดูคลาสสิกดีนะครับ จริงๆก็วันนี้โอ้โหเดินมาก็ได้มาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับพระสมเด็จของเรานะครับ กี่ชั้นนะครับนับนับดูได้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้า ครับห้าหกชั้นนะผมก็ไม่เป็นนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับอันนี้ก็ได้หลุดชาวบ้านมานะเขาเลี่ยมเดิมๆเลยนะครับเนี่ย เลี่ยมเดิมๆชาวบ้านเขาบอกเออช่วยซื้อหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ผมขายพร้อมกรอบเลยนะ เขาบอกว่าเออช่วยซื้อหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับเนื้อนี่เก่านะครับตามสไตล์แบบ คนบ้านๆเก็บอะครับ ผมได้มาสองสององค์นะอยู่ในตลับเลยนะครับเดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้ ต่อมาเป็นเขาเรียกว่าพระกิ่งนะครับ พระกิ่งคลองอะไรสักอย่างมั้งผมว่าลืมไปแล้วเมื่อกี้เปิดดูอยู่นะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อพวกผงคุกลักหรือเปล่านะครับประมาณเนี้ย ส่วนใหญ่วันนี้ชาวบ้านมาเดินเยอะก็จะอาจจะได้ของแบบบ้านๆนะครับ นี่นี่ก็เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นสำนักพระกริ่ง อันนี้น่าจะเป็นเนื้อสำริดหรือเปล่านะ แบบนี้ผมไม่จะเรียกเนื้อไม่ถูกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็พระสมเด็จของเรานะครับ ที่เพิ่งลงไปเมื่อคลิปที่แล้วหรือว่าคลิปเก่าๆนู้นก็ไม่รู้นะครับ เผื่อชื่นชอบกันนะครับ เนื้อดีธรรมชาตินะครับ นี่ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรสมเด็จหรืออะไรไม่รู้ผมเปิดดูยันก็ยันถ้าเป็นในพิจิตรก็คล้ายๆพ่อเขียนนะครับ ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็หลวงพ่ออะไรที่อยู่แถวๆปทุมนะผมก็จำไม่ได้ แต่ข้างหน้านี่พ่อกลวยหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ผมไม่เป็นเลยนะครับตรงเนี้ยได้มาเพราะมึนๆเลยนะครับ ไม่เป็นเลยองค์นี้นะครับ ได้มาแบบบ้านๆเลยราคาก็บ้านๆตามนะครับ ต่อมาองค์สุดท้ายนะครับอันนี้ก็ดูที่ตะกี้นะครับก็เป็นหลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่านะครับ นี่ตอนนั้นเคยได้มาเนื้อก็จะไม่สุดเท่านี้ไม่จัดจ้านเท่านี้นะครับ วันนี้ได้มาก็เจอนะครับ รีบจัดเลยนะครับ เป็นหลวงพ่อโพนะครับวัดวังหมาเน่านะครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมและชื่นชอบก็ในภารกิจของผมสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับอ่ะลืมนะครับนี่ตะกรุดนะครับถ้าพูดถึงสายพิจิตรก็ต้องเป็นฝาบาทหลวงพ่อพิษนะครับ นี่ก็ ผมได้มาจากแบบของเขาใช้เนี่ยได้มาแบบเดิมๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดที่เข้ามาแล้วรับชมและชื่นชอบนะครับเนี่ยทำขอชมรูปชมยันชมอะไรได้นะครับเนี่ยสภาพเดิมๆนะครับที่ได้มาเลยนะครับ ก็สภาพของใช้อย่างที่บอกนะครับ นะครับวันนี้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับซื้ออุดหนุนเยอะนะครับนี่ผมก็จะแถมไปด้วยให้ด้วยนะครับพอดีวันนี้เจอผู้ใหญ่ใจดีนะเขาแถมหลวงพ่ออะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยเขาบอกพระครูพุทธศักดิ์นะครับเกียรติคุณ หนึ่งร้อยปีนะครับไม่รู้ว่าเขาสร้างในเรื่องอะไรนะครับเนี่ยครบรอบหนึ่งร้อยปีอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่เป็นนะครับแต่ว่าถ้าใครอุดหนุนเยอะ สองสาม ชิ้นขึ้นไปก็ผมจะแถมให้นะครับครับคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ